ทริปนี้นะคะเป็นทริปแรกเลยตั้งแต่สนามบินเปิดนะคะ ที่เราจะได้บินค่ะ ทริปนี้เราจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง แล้วการเดินทางมันจะอีอาอูอียังไงค่ะ Oh my god!
โอ้
Oh my god! สวยมากว้าย โอ้ยสวยมาก ตายได้ตายเลยอ่ะดูดิ ยังไง ฉันจองห้องนี้เท่านั้น ทุกอย่างเป็นแอมเมสนะคะ วันนี้มิวกี้จะมาเปิดกระเป๋าให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเวลามิวกี้มาเที่ยวต่างจังหวัดหรือมาทะเล สิ่งที่มิวกี้จะต้องมีแล้วห้ามลืมเลยนะคะ คืออะไร สวัสดีค่ะกลับมาพบกับมิวกี้คือแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่แล้วก็ซูซ่านะคะ วันนี้นะคะเราจะบิน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเพื่อนๆค่ะว่าทริปนี้เราจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง แล้วการเดินทางมันจะอีอาอูอียังไงค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ จริงๆชุดเราอะทำเรื่องนานมาก เพราะว่าเราต้องยื่นเอกสารหลายอย่างมากเลยค่ะ ก็คือบัตรประชาชน เที่ยวบิน ผลฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็โรงแรมที่พักที่จะไปพักที่ภูเก็ตนะคะ แล้วก็ผลตรวจโควิดค่ะ เตือนนะคะซีโนแวค1เข็มบินไม่ได้ค่ะชิโนฟาร์ม1เข็มบินไม่ได้คำถามคือเอามาทำไม นี่ขอบคุณโจไบเดน J&J เคลือบเลย คือเพื่อนๆเนี่ยจะชอบมากให้มิวกี้ร้องเพลงให้ฟังนะคะ ก็สำหรับทริปนี้เนี่ยอยากจะบอกเลยว่าเพลงนี้เหมาะโตแล้วพ่อไม่ต้องเป็นห่วง โตแล้วแม่ไม่ต้องเป็นห่วง โตแล้วใหญ่แล้วฉีดวัคซีนแล้วออยะ เอ้าพอดีว่ามาเยี่ยมชมเฉยๆค่ะ ไม่ได้จะซื้อจริงเห็นไหมคนขายก็ไม่มี แต่พูดถึงก็ของเยอะกว่าเมื่อก่อนนะคะ ดอนเมืองใช่ไหมเดี๋ยวนี้ของเยอะเนาะคุ้นๆเนาะ เราเจอคนดัง มึงว่าใช่ไหม กูว่าใช่กูทำเสียงไม่ได้เนาะเมียเขาสวยมาก สวัสดีค่ะพี่เดนนี่นะคะ
ฝากติดตามช่องแดนเนรมิตด้วยนะฮะน้องบินไฟไหนครับเนี่ย
โอ้โห
อันนี้น้องที่ทำช่องใหม่ใช่ไหมทำช่องใหม่ใช่ไหมยูทูบเบอร์ใหม่ อ๋อโอเคโอเค เป็นกำลังใจให้
หลายมาก เดี๋ยวไปเจอกันที่ภูเก็ตนะคะทุกคน ไปค่ะ ไปแล้ว เพื่อนๆค่ะ พอมาถึงที่ภูเก็ตแล้วนะคะ หลักๆเลยนะคะ จะต้องมีผลตรวจโควิด แล้วก็ผลการฉีดวัคซีนสำคัญมาก ไม่มีก็คือเข้าไม่ได้ฮานะ คือมาถึงแล้วเข้าไม่ได้แล้วกลับบ้านอะทางเจ้าหน้าที่บอกว่าสายการบินต้องเป็นคนรับผิดชอบ ก็คือจะต้องพาผู้โดยสารกลับแต่เขาแบบตรวจเคร่งครัดมากเลยนะ ก็ดีเราเองก็ปลอดภัยด้วยไง คนหนึ่งก็ปลอดภัย วันนี้นะคะ พี่แบร์จะเป็น butler ดูแลพวกเราตลอดทั้งทริปที่เราอยู่ที่นี่นะคะ
ครับ ยินดีครับผม
เดี๋ยวเราจะไปชมห้องสุดหรูหราของเรา ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ห้องสวยไหมคะ
สวยมากครับผมวิวอลังการมากครับ
อุ้ย ตื่นเต้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
โอ้
เวอร์มาก คิดว่าเปิดไปข้างในเป็นไง ก็คือเปิดมาก็คือเป็นห้องตามปกติ
ทั่วไป
คิดผิดหมดเลย Oh my god!
โอ้
Oh my god! สวยมาก ว้ายโอ้ยสวยมาก ขออนุญาตถอดแมสสวยมากฉันขออยู่5
ที่สุด
คืนได้ไหม เราไปห้องนั่งเล่นก่อนไหมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปห้องนอนเนาะ โอเค Oh my goodness อ้าวเธอดูนี่ดิ เป็นไง เวอร์ไหม
ที่สุดครับผม
พี่บอกแบร์แล้วใช่ไหมว่าถ้ามากับแม่มิวกี้อ่ะ ไม่ธรรมดา ปังมาน้องสาว ปังมากพี่สาว โอ้ย thank you นะคะ ไม่ไหวแล้วนะ อันนี้คือ living room เอายังไง ห้องน้ำห้อง living เป็นไงแบร์ถ้าไม่มาพลาดไหม
ที่สุดครับพลาดเลย
จริง มันพลาด วันนี้ที่เรานอนคือ 4 ห้องนอนนะคะ แต่ว่าประตูตรงนั้นสามารถ connect ให้เป็น 6 ได้ปังมากอ่ะขอห้องนอนใหญ่ก่อนเลยค่ะ ตายได้ตายเลย อ่ะดูดิ ยังไง ฉันจองห้องนี้เท่านั้น โรงแรมเพิ่งเปิดนะคะ เปิดเมื่อกรกฎาที่ผ่านมา ตอนนี้ยังเป็น soft opening อยู่ ไหนห้องน้ำคะ สวยมาก detail แบบ
เราใช้ amenity ทั้งหมดครับเป็น Hermes ตัว shower gel hair condition แล้วก็แชมพูครีมนวด
Hermes นะคะทุกอย่างเป็น
ครับผม
Hermes นะคะ
ครับ
เราเปิดปุ๊บ ก็จะเป็น walk in closet เหมาะกับเรามาก เย่ walk in closet ใช่เลยค่ะ เดี๋ยวฝากคุณแดนเอากระเป๋ามิวกี้เข้ามาให้หน่อยนะคะพอดีมิวกี้ชอบเรียงของให้มันเป็นระเบียบอะค่ะ
ได้ครับ ได้ครับ
โอเค เดี๋ยวจัดกระเป๋าแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอย่างอื่นต่อค่ะ ชูชีพก็พกมาเองนะคะ สามีเป็นคนจัดแจงพกมาให้ เพราะว่าชอบขี่เจตสกีกันมาก แล้วแบบพี่แดนนี่เขาก็เป็นห่วงว่าเวลาขี่เจตสกีแล้วแบบภาพที่ถ่ายออกไปจะดูไม่สวย เขาก็เลยจะซื้อเสื้อชูชีพเอาไว้ให้แบบสวยๆ นี่เขาบอกว่าผ้าตรงนี้ทำมาจากจิมทอมสันค่ะปังนะอุ้ยว้าวมาก มีที่วางหมวกให้ด้วย วันนี้มิวกี้จะมาเปิดกระเป๋าให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเวลามิวกี้มาเที่ยวต่างจังหวัดหรือมาทะเล สิ่งที่มิวกี้จะต้องมีแล้วห้ามลืมเลยนะคะ คืออะไรมากันที่อย่างแรกก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะกันแดด ตัวนี้คือของ VR Feel Good นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ดีมากมี SPF 50 บวกนะที่ชอบเพราะว่าเหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายมิวกี้เป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมาาก ตัวนี้คือถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถไปหาซื้อได้นะคะ ออกมานะคะที่ขาดไม่ได้เลยคือ อันนี้ค่ะโอลาเป็ดขาดแล้วเหมือนขาดใจเพราะว่าคือเวลาเรามาเที่ยวทะเลเนาะมันต้องลงน้ำทะเลใช่ไหมคือพี่เป็นคนแบบ adventure เยอะมากอะว่ายน้ำดำน้ำลงเรือขี่เจ็ตสกีคือแบบทำทุกอย่างอะตัวนี้ก็คือแบบจะช่วยได้ดีมากนะคะ คือใส่หลังจากที่สระผมเสร็จ แต่วันนี้ไม่ห่วงเพราะว่าที่วีวิลล่าเขาใช้ Hermes ต่อมานะคะคือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ไม่ว่าจะในประเทศนอกประเทศต่างประเทศต่างจังหวัดคือต้องพกตลอดคืนนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ Sparky Serum นะคะ เป็นเซรั่มเนี่ยที่สำหรับบำรุงน้องสาวของเรานะคะ ตัวนี้เป็น Sleek Cleansing นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น Cleansing เอาไว้ชำระล้างน้องสาวมิวกี้เป็นคนที่นั่งเครื่องนานก็ไม่ได้ นั่งรถนานๆก็ไม่ได้นะคะ คือบอกเลยว่าพกตลอดแล้วดูขวดดิรู้นะไหมสุดจึ้งสุดปัง ถ้าเป็นแฟนตัวยงนะคะ หรือเป็นแฟนๆที่ติดตามกันจะจำได้ว่ามิวกี้เนี่ยเคยไลฟ์บอกต่อไปแล้วนะคะ ตัว Sleek เนี่ยเขาจะเป็น cleanser ค่ะ คือเขาช่วยทำความสะอาดน้องสาวของเราเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคือช่วยเรื่องแบคทีเรียดีมาก คือมิวกี้เนี่ยถ้านั่งเครื่องแล้วแล้วยังต้องมาต่อรถอีก เดี๋ยวลงน้ำทะเลอีก เดี๋ยวกินอาหารทะเลอีกอะบางทีแบคทีเรียอะไรเงี้ยมันเยอะไง น้ำเปล่าอย่างเดียวไม่พอ ต้องเสริมตัวนี้เข้าไปช่วยค่ะ ตัวนี้เป็นเซรั่ม The Entity Sparky ค่ะ คือที่มิวกี้ใช้นะคะ เพราะว่าทางแบรนด์เนี่ยเขาบอกมาเลยว่ามี 5 ข้อสำคัญนะคะสำหรับน้องสาวของเรา ฟังแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยใช่อ่ะ เธอหน้าต้องการคอลลาเจน น้องสาวก็ต้องการคอลลาเจนค่ะ เขาช่วยทำให้น้องสาวของเรานะคะ อิ่มฟูค่ะ ข้อ 2 อันนี้เนี่ยมิวกี้เชื่อว่าสาวๆจะชอบมาก เพราะเขาช่วยเรื่องยกกระชับนะคะ แล้วก็ผิว firm คือเขาคัดสารสกัดจากทั่วโลกมาแล้วอะว่าสามารถยกกระชับน้องได้จริงแล้วก็ปลอดภัยค่ะ ข้อ 3 นะคะทำให้ผิวน้องสาวของเราเนี่ยดูอ่อนเยาว์ข้อที่ 4 อันนี้ก็ยิ่งสำคัญค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเขาจะช่วยปรับสีผิวนะคะ ของน้องสาวของเราแล้วก็บริเวณด้านข้างนะคะ ให้ขาวขึ้นนะคะ อันนี้จำเป็น ข้อ 5 นะ เคล็ดลับมัดใจสามีก็คือเรื่องกลิ่น กลิ่นของเขาจะมีความเป็นฟีโรโมนนะคะ ก็คือกลิ่นแบบดึงดูด กลิ่นแบบมีเสน่ห์เย้ายวนนะเข้าใจปะเหมาะกับผู้หญิงแบบมั่นอกมั่นใจดูแลตัวเองเซ็กซี่ working woman เท่ๆ fierce fierce อะพูดโดยรวมไม่เข้าใจง่ายก็คือลดกลิ่น ลดคัน ลดการระคายเคือง เอาง่ายๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆเป็นคนละเมียดละไมแบบมิวกี้อยากดูแลน้องสาวแบบ full option แบบ advanced นะคะ ก็คือต้องสองตัวนี้เลยค่ะ พูดแบบพูดจริง นอกจากตำนานจิ้งจกดำแล้วอะวิธีมัดใจสามีดิฉันก็คือนี่ค่ะพูดก็พูดนะ ผิวหน้าเนี่ยกระปุกละ 50,000ดิฉันก็ใช้มาแล้ว แล้วผิวน้องสาวดิฉันก็ต้องดูแลค่ะมิวกี้ก็อยากให้เพื่อนๆลองนะคะ เพราะว่าดีจริงนะคะ เห็นผลจริงปลอดภัยจริงนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ดีจริงเนี่ยแม่มิวกี้ไม่รีวิวค่ะ เพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ 1 กลุ่มไออันหนึ่งก็คือที่ขาดไม่ได้มาทะเลนะคะ ก็คือบอนทูบาค่ะเพื่อนๆค่ะปิดจุกกันโป๊ต่างๆ อีกหนึ่งอย่างสำคัญมากมิวกี้ ไปรยาไปที่ไหนก็ตามต้องพกไม่พกไม่ได้ คืออะไรรู้ไหม
คืออะไรคะพี่สาว
หมวกอาบน้ำลายอ่ะเขามีให้เลือกไม่เยอะ แต่จะบอกเลยว่าดีมาก อันนี้ซื้อที่ห้าง Emporium Emportier นะคะ คือในเครือเดอะมอลล์จะมีชิ้นหนึ่งประมาณ 300-400 บาทนะคะ ผมไม่เปียกน้ำเลย คือมิวกี้ใช้มาแบบหลายปีมากแล้วว่ามีเยอะมาก มีทุกสี มีทุกลายเลยนะคะ อันนี้ก็คือแบบต้องพกอะบางทีเราแบบรีดผมมาแล้ว หรือแบบใส่เจลหรืออะไรมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือครอบไปปุ๊บคือจบปัญหาเลยน้องสาวก็ขาดไม่ได้ แล้วก็แบบแปรงสีฟันก็ต้องพกมาอีก ตัวนี้ก็คือชอบมากนะคะ ร้านหนึ่งเขาส่งมาให้นะคะ มันเป็นแบบ natural gold นะ มันไม่มีขายในเมืองไทยแหละ มันต้องนำเข้า คือทาไปแล้วผิวเราจะแบบแทนเลิศนี่ก็คือพกมาด้วย ไหนๆเราก็มาภูเก็ตกันแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมิวกี้จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปหาสถานที่แบบเก๋ๆเนาะ เผื่อว่าแบบมาเที่ยวภูเก็ตแล้วนอกจากมาทะเลแล้วทำอะไรได้อีกนะคะ ก็อาจจะเป็นแบบว่าร้านเก๋ๆน่ารักน่ารักอาหารอร่อยๆ หรือว่าเป็นแบบถนนสวยๆไหมไปกัน ถึงแล้วค่ะ ร้านนี้ชื่อคาเฟ่เนเวอร์กูนนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ เอ้ยร้านนี้เขามีมุมเก๋นะ นั่งข้างนอกก็ได้
แต่มุมนี้สวยมากเลยนะคะสวย
สวยไหม ซึ่งนะอ่ะถ่ายรูปออกมาก็จะเป็นแบบ
ซึ่ง
ไปแล้วเข้าไปในร้านกันดีกว่าค่ะ ขนมเค้กน่าทานมาก สวยอ่ะ ดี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  น่าอีทมาก คือชอบมากคาเฟ่ที่แบบว่ามีอาหารนะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะเราหิวไง เราไม่ได้อยากแค่มาทานน้ำหรือว่าขนม อยากกินข้าวจริงจัง ดูดีน่ากินมาก อร่อยมากค่ะ อันนี้พี่ลองสั่งมาดูนะ เขาบอกว่าน้ำมัทฉะมะพร้าว ลองไหม สดๆเลยนะ เฮ้ยอร่อยอะลงตัวมัทฉะมะพร้าว แต่ว่าต้องเพิ่มความหวานอีกนิดนึง แต่ก็แล้วแต่คนชอบถ้าเกิดว่าคนที่ชอบแบบรสชาติขมๆของมัทฉะหน่อยก็จะโอเค แต่เมื่อกี้ว่าขอหวานอีกนิดนึงดีกว่า เก๋มากค่ะ เพราะว่ามีสกูตเตอร์ไฟฟ้าให้เล่นด้วยนะคะ มิวกี้เคยไปเล่นกับพี่แดนนี่ที่
วอชิงตันดีซีตอนนี้ภูเก็ตก็มีเหมือนกัน
อ่ะไป
อ้าวไปครับ
โอ้ยที่นี่ที่ไหน สวยมากเลยอะ
Down with it, down with it, down with it, just get
นี่ก็คือจะเป็นเสื้อผ้ามัดย้อมเฮ้ยเก๋อะ
I ain't no
ไอศครีมบูติกสวัสดีค่ะ ทำเองเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นไอศครีม homemade ทุกตัวค่ะ
And I ain't no price for admiring
มีที่ให้นั่งกินไอติมด้วยอ่ะ
I've got a
อุ๊ยอร่อยมากไอติมดีมาก
Yeah, I've got a rebel soul. Yeah, I've got a
ถ่ายรูปได้ทุกจุดเลยอ่ะ แล้วตอนนี้คือไม่มีคนเลยนะคะเพื่อนๆ ไปเรากลับไปโรงแรมกันดีกว่าค่ะ กลับมาแล้วนะคะเพื่อนๆบอกเลยว่าสนุกมากนะคะ เพราะว่ามิวกี้เนี่ยไม่ได้มาเที่ยวแบบนี้นานมากๆแล้วนะคะ ตั้งแต่บ้านเรามีสถานการณ์โควิดนะคะ ก็ไม่ได้มีโอกาสมาเดินที่แบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ภูเก็ตก็คือคนน้อยมากๆ แล้วก็ถนนที่ไปอ่ะก็แบบน่ารักมาก มีมุมให้ถ่ายรูป และที่แบบประทับใจที่สุดก็คือร้านไอติม เพราะว่าอร่อยมาก อร่อยจริงๆนะคะ แล้วก็คนที่นี่ก็น่ารักมากนะคะ ที่สำคัญคือเจอแฟนคลับเยอะมากๆเลยค่ะ ดีใจมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามค่ะ มีนิดนึงติดแค่เรื่องเดียวก็คือเรื่องอากาศนะคะ แบบร้อนมากร้อนแบบสุดๆเลยแล้วแบบรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวแบบไม่โอเคมากนะคะ เดี๋ยววันนี้มิวกี้ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ยังไม่จบนะคะสำหรับทริปภูเก็ตนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆรอชมเลยนะคะ ว่ามิวกี้จะไปทำอะไรอีกบ้างนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะมิวกี้พี่แดนนี่ครอบครัวและทีมงานนะคะ เราป้องกันกันอย่างดีเลยค่ะ แน่นอนวันนี้นะคะอาบน้ำกับ The Entity ค่ะ ทั้ง cleanser แล้วก็เซรั่มเลยค่ะ เพราะว่าคืนนี้เป็นคืนที่แบบเปลี่ยนบรรยากาศไง มันแบบซูซ่าไงมันแบบนิดหนึ่งตอนแรกพี่แดนนี่แบบจะชวนอาบน้ำพร้อมกันแต่เราบอกว่าแบบเดี๋ยวก่อน เพราะว่าแบบเราจะแบบไปเผยเขาหมดหนูเขารู้ เราก็ แซบๆแอบแอบแอบทำอย่าไปบอกหมดชะนีเธอจำไว้ไปแล้วไปแล้วเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบายบ๊ายบายไปออกไปออกไป
I've got a rebel soul.